สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเครื่องในพี่นานในชุดเช้านะครับ อีกแล้วครับพี่นะครับนะตื่นตาตื่นใจนะครับกับพระชุดใหม่นะครับหนึ่งถุงเลยพี่ เดี๋ยวคัดไปพร้อมกันนะครับ ราคารัวๆไปเลยพี่สามร้อยบาทนะครับ ราคาต้องใช้คำว่ารัวๆไปเลยพี่นะครับสามร้อยบาทเพิ่งได้มานะครับเพิ่งถึงเลยวันนี้อาจจะมีความล่าช้านิดนึงนะครับ แต่ได้พระเด็ดๆแบบนี้ก็ต้องรอนะครับพี่จ๋าเออก็ต้องรอเดี๋ยวดูสิพี่นะครับวันนี้ในพี่จ๋าหนึ่งถุงนี้นะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ มีอะไรมานำเสนอพี่ๆสมาชิกกันบ้างนะครับ มีความหลากหลายให้พี่ได้ร่วมสนุกและตื่นเต้นและเร้าใจนะครับผมไป นะครับเดี๋ยวผมเริ่มเปิดในพี่ดาทำการแสดงแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาแล้วในชุดรอบเช้านี้ของเรานะครับ ความหลากหลายบังเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เป็นพระบ้านนะครับ มารายการแรกเดี๋ยวเช็ดกล้องสักครู่พี่นะครับเผื่อกล้องไม่แจ่มนะครับเอ่อองค์แรกนะครับ องค์แรกเปิดประเดิมไปด้วยพระเปิมเลยพี่นะครับพระเปิมนี่ดูเนี่ยคมกริบนะครับ พระแบบว่าเขาได้มาเดิมๆอ่ะ นะครับนี่ไม่ต้องไปเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นเลยพี่นะครับเช้าๆมาแห้งๆหิ่งๆเดิมๆเลยพี่พระเปิมคมกริบ เห็นไหม พระเปิมครับพี่นะครับ มีเอ่อเขาเรียกนะมีมีเส้นด้วยนะพี่นะนะครับด้านบน โอ้ยนี่เก่าจริงนะครับเก่าแห้ง นะครับสำหรับพระเปิมครับพี่ เช้าเช้านะครับใครสนอกสนใจรายการนี้นะครับนะโทรเข้ามาหาผมได้เลย นะครับเน้นย้ำนะครับนะใครไวใครได้นะครับ ไม่มีการมาดึงรอกันนะครับสามร้อย นะสามร้อยบาทนะครับโอ้พี่พาเยอะมากเลยเอาอะไรดีอ่ะนี่เอาอะไรดีพี่จ๋าเออเอาอะไรดี อันนี้เป็นของหลวงพ่อเลยนะพ่อเงินพี่ น้ำทองเดิมๆเลย นี่เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ พี่ดูเนี่ย นี่พี่ดูเนี่ยหลวงพ่อเงินจอบ เนี่ยบ้านๆพี่นะครับ แบบไม่ต้องไปแบบอะไรมากมายเลยพี่นี่ผมได้มาเดิมๆเลย อันนี้ไม่ได้เจาะหูนะ น้ำทองเดิมๆพี่ดูเส้นเลย เอาเอาสามร้อยนี่จอบเนี่ยจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบพ่อเงินนางพญา โหดูดิดูต่อละองค์นะครับ อ่าดูต่อละองค์นะครับ นี่นี่นางพญาครับพี่ โหเป็นไงความแห้ง บอกแล้วหนาๆเลยพี่แม้ตัดเฉียงนับปวดรอยเดิมๆนะครับ บอกคำเดียวเลยพี่สุดๆสามร้อยนางพญานะครับ นางพญาแล้วก็เหรียญอันนี้เป็นเหรียญจริงๆเป็นเหรียญของเอ่อหลวงคือเหรียญบ้านนี้ช้ำๆหน่อยนะนะต้องบอกไว้พี่ไม่ค่อยสวยนะพี่นะเขาแขวนมาดูดิ เป็นเหรียญชินราชนะพี่นะเอ่อจริงๆเป็นคล้ายของหลวงปู่บุญนะพี่ตัวยันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วเหรียญชินราชนะพี่นะครับบางเจี๊ยบ โอ้โหบางบางมากนะครับชินราชนะพี่นะหลวงปู่บุญเอาสามร้อยนะเหรียญชินราช สามร้อยบาทนะครับแล้วนี่เป็นอันนี้เป็นปู่ฤาษีแบบผงยาพี่นะครับเออเป็นเป็นเนื้อออกโซนผงยาเลยพี่ดูดิเนี่ยผมได้มาเนี่ย เนื้อออกโซนแบบไหนดูนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนี่ย ปู่ฤาษีนะผมไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านใดสร้างนะ แต่จะจะดูให้เก๊มันดูเก๊ไม่ได้ว่ะพี่นะครับเออจริงๆนะคือจะมองไงให้มันเก๊อะพี่แล้วมันเก๊ไม่ได้อยู่แล้วพระแบบนี้คือออกแนวสไตล์แบบพระลึกลับนะครับอ่าออกแนวสไตล์แบบพระลึกลับเลยพี่ เนี่ยฤาษีเนี่ยแห้งแก๊กเลยพี่ฝุ่นนี่คลึกเลยพี่สามร้อย นะครับเออเอาสามร้อยบาทนะครับโอ้โหนี่พิมพ์สวยมากดูเนี่ย ผ้าบางด้วยไม่หนานะครับมวลสารคราบแป้งอะไรแบบนี้พี่ดูนี่นี่คราบแป้งเนี่ย เกศทะลุซุ้ม นะครับพี่เกศทะลุซุ้มนี่พี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้ยใสกริกเลย เป็นไงนี่ใบหน้าเป็นผลมะตูมเห็นไหมเรียว เป็นไงพี่เป็นผลมะตูมเลยนะครับอกองค์นี้มีสังกติด้วยนะเห็นไหมสังกตินูนๆเห็นไหม องค์นี้กดติดสังกติด้วยพี่คราบแป้งในซอกลึกพี่เห็นไหมคราบอย่างใหญ่คราบแป้งเนี่ยพระบ้านๆพี่นะครับไม่ต้องห่วงเลยพี่ไม่ได้มีเสริมเติมแต่งนะครับได้มาทั้งถุงยกให้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นก้อนมวลสารเห็นไหมก้อนเหมือนเม็ดทรายอะละเอียดละเอียดยิบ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 ทั่วทั้งองค์พระด้านหลังเลยพี่ตั้งอิ้วหน่อยๆโอ้โหคลาสสิก สามร้อย เกศทะลุซุ้มนะครับสามร้อยบาท นะครับเกศทะลุซุ้มเหรียญ ไปกันยาวๆเล่นให้หมดถุงครับพี่นะครับครึ่งถุงใหญ่เลยนะครับเออผมเล่นให้จบเลย องค์นี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรครับพี่นะครับผมบอกแล้วเหรียญบ้านนี้ใช้หน่อยนะครับช้ำๆอ่าช้ำๆช้ำๆอะไรประมาณเนี้ยนะ สามร้อยกรมหลวงนะครับช้ำหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรพี่นะครับได้พุทธคุณดินะครับอ่าช้ำหน่อยไม่เป็นไรพี่ได้พุทธคุณดิอันนี้เหมือนพระโดนซ่อมมานะแต่ผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็นสายกรุงเทพอะไรพี่เนี่ย ซ่อมโบราณพี่ดูด้านบนเลย เป็นเนื้อถ้าถ้าถ้าพูดถึงตามหลักอ่ะผมนึกถึงอะไรรู้ไหมพี่ผมนึกถึงเนื้อวัดเกตอ่ะ <laughs> เนื้อออกโซนเหลืองเหมือนกันเลยพี่จำได้ไหมวัดเกตพวกสร้างเขื่อนอ่ะจะออกเนื้อโซนนี้เลยนะเออจะออกเนื้อโซนนี้แต่องค์นี้ผมไม่รู้เนี่ยดูรอยเขาหยอดเนี่ยซ่อมโบราณนะครับ ผมเอาสามร้อยพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมนะใครมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะนะครับน่าจะจัดได้นะครับแล้วก็องค์นี้อันนี้เกศบัวตูมพี่ หูนี่คมเห็นไหมนะครับพระกดพิมพ์มาพี่นะครับคราบแป้งเดิมพี่นำร่องรอยการกดพิมพ์แบบเดิมๆผมเลยชื่นชอบท่านตรงนี้แหละนะครับนี่เกตไอ้นี่เป็นเจดีไม่เกศบัวตูมเจดี นี่คือเจดีวัดระฆังครับพี่คราบแป้งเดิมการกดพิมพ์คมชัดลึก นะพี่ดูคราบด้านหลังเนี่ย เห็นไหมพี่ดูด้านหลังเนี่ย เอาสามร้อยนะครับอันนี้เป็นเอ่อเจดีวัดระฆังสามร้อยบาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกสะกดหลวงพ่อเนียมมะนะแต่เจ้าของบอกหลวงพ่อเนียมนะผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะมีรอยจานด้วยพี่เนี่ยลูกสะกด เก่าเก่าแบบ ดูดิมีรอยจานด้วยนะ เนี่ยจานล้อมรอบลูกสะกดนะครับเจ้าของบอกพ่อเนียมนะผมไม่รู้หรอกว่าพี่เขาจะสร้างหรือไม่ยังไงนะครับอันนี้บอกตามเจ้าของนะ คือตะกั่วมันมันอาจจะถึงนั่นนะครับอ่าตะกั่วนะแต่จะเป็นหลวงพ่อนู่นหลวงพ่อนี้อันนี้ใครมีความรู้นะครับก็ยินดีนะครับนะอ่ายินดีให้ปิดเลยนะครับเพราะว่าแบบนี้ไม่มีทั่วไปอยู่แล้วพี่เป็นลูกสะกด หรืออาจจะเป็นตะกรุดอันอันนี้ก็ลองลองดูแล้วกันเนาะเอาเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่แพ้ว โอ้โหพี่ผิวแบบดูดิ ผิวออกนะออกรุ้งเลยนะครับนครปฐมครับพี่วัดกำแพงแสน รุ่นพิเศษ สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่แพ้ว ปู่แพ้วสามร้อย นะครับอันนี้หลวงพ่ออะไรนะโอ้โหพ่อจงพี่ หลวงพ่อจงโหเล่นไม่ยุบเลยนะเมื่อพระไม่ยุบเลยนะอันนี้หลวงพ่อจง พ่อจงก็พี่เสมาใหญ่นะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่ สองสี่แปดห้า โอ้โห สองสี่แปดห้า จัดไปพี่สามร้อยนะพ่อจง เช้าเช้าผมว่าเล้าใจดีนะองค์นี้เป็นสองคลองไหม นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะแต่มีคาบกุผมดูเป็นสองคลองนะวัดระฆังฝากกุอะพี่ เป็นเนื้อวัดระฆังเลยพี่แต่ฝากกุนะครับก็จะมีคาบกุแบบ แบบทับถมถาถมหน่อยนะนะครับอ่าองค์นี้นะทับถมและ ถาถมหน่อยนะ วัดระฆังฝากกุครับพี่ เก่าจริงนะเนี่ยพระแบบผมได้มาเดิมๆผมว่าให้เลยพี่ดูดิวัดระฆังฝากกุนะ สามร้อย มันต้องเร้าอกเร้าใจแบบนี้แหละพี่นะครับใช่ไหมต้องเร้าอกเร้าใจแบบนี้แหละพี่เนี่ยเอานี้พ่อพ่อปานเนี่ยพี่เม่น ดูความแห้งเนี่ย เห็นไหมพี่ดูความแห้งเนี่ยเม่นนะครับเม่นแคระเนี่ยดูเนี่ย ใช่ไหมสภาพพระไหมหิ่งหิ่ง นะครับเห็นไหมนี่สภาพพระแบบหิ่งหิ่งครับพี่ เม่นแคระนะครับกรอบเดิมนะครับมาแบบนี้เลยเนี่ยเอาสามร้อย โอ้พี่ดูความเก่าเนี่ย นะครับพี่ดูความเก่าเนี่ยอันนี้เป็นพระเลี่ยง นะครับองค์นี้เป็นพระเลี่ยงรำพูนเนี่ยพี่นะพี่ดูความเก่าเนี่ยมานะวันนี้บอกคำเดียวเลยว่าโอ้โหไม่มันแน่นอนนะครับเออมันแน่นอนเนี่ยพี่ ดูดิ เก่าจริง เนี่ย เป็นไงดูคราบดิอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นคราบที่การในการเก็บรักษาพระนะพี่นะคือเขาเรียกคราบหิ้งคราบฝุ่นนะพี่ สามร้อยนะครับพระสายลำพูนเนี่ยพี่ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้อันนี้เป็นเม็ดเม็ดลูกอมครับพี่ เนี่ยดูเม็ดเนี่ย ไม่นึกว่าลูกอมแบบว่าเขาเรียกอะไรนะนึกว่าเนื้อหลวงปู่ทิมแบบโดนใช้มาเลยพี่โอ้โหแล้วเม็ดมวลสารคือจะยัดเยียดให้เก๊ๆไม่ได้แน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือมวลสารเขาแน่นมากแน่นรอบลูกอะ หลวงพ่อพิงอ่าหลวงพ่อพิงหลวงปู่ทิมหลวงพ่ออะไรนี่พี่ลองดูนะเอาสามร้อยลูกอม นะครับลูกอมแบบบ้านๆนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะเป็นเหรียญซึ่งผมดูแล้วน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยนะ นะครับอ่าซึ่งผมดูแล้วน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะ เป็นเนื้อโลหะหล่อโบราณดำเดิมๆ เอา เอาสามร้อย วินเทจมาเดิมๆพี่สามร้อยบาทนะครับอันนี้น่าจะเป็นล้อแม็กนะครับหลวงพ่อคูณ นี่ดูดิเห็นไหมล้อแม็กนะครับหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะครับเสาห้า สามร้อยแล้วกันพี่นี่เรียมมาเดิมๆนะครับสามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้ อันนี้น่าจะเป็นปากน้ำพี่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะนะครับเออปากน้ำครับพี่ นี่ครับ รุ่นสามพี่ นะครับอ่ารุ่นสามยันตื้นพิมพ์ตื้น สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็ปู่สุขนะครับองค์นี้เป็นปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับเป็นเนื้อเขาเรียกเป็นเนื้อผงคุกลัก นี่ปู่สุขเนี่ย นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า สามร้อยบาท นะครับปู่สุขแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้ผมดูเป็นของหลวงปู่ศรีนะนี่พระปิตาอะไรน้ำมิอะเนี่ย หลวงปู่ศรี วัดเขาถ้ำบุญนาค เอา สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ศรีนะปู่ศรีแล้วก็พ่อพรหมนะครับใกล้เคียงกันนะครับอยู่ในละแวกใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูเลยพี่เนี่ย พระผงรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นะครับด้านหน้าจะเป็นรูประฆังครับพี่ในการประมวลสารเขานี่บอกคำเดียวเลยพี่เห็นไหม แน่นๆนะครับแน่นๆเนื้อเนื้อและเน้นๆนะครับสำหรับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ แน่นๆเนื้อเนื้อและเน้นๆด้านหลังด้านล่างตัวหนังสือแท่งเลยพี่ ด้านหลังมวลสารเป็นก้อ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 นเลยพี่เฮ้ยสวยและธรรมชาติ เอา สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็เหรียญครับพี่นะครับไปได้เหรียญเข้ามาอันนี้น่าจะเป็นของ ถ้าพูดถึงตามหลักนะเหรียญนี้เป็นของวัดเอ่อวัดวัดไร่ขิงหรือเป็นของหลวงพ่ออะไรดูดิ เนี่ยเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับโอ้เหรียญชุดนี้แบบดูดิ ไม่มีเหรียญสวยเลยพี่นะครับเหรียญใช้ทั้งนั้นเลย เนี่ยเป็นเหรียญเอ่อเป็นเหรียญวัดไร่ขิงไหมหลวงพ่อวัดไร่ขิงไหมเนี่ยเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้องค์นี้เป็นพระเอ่อต้องใช้คำว่าเป็นพระอันนี้เป็นพระคง นะครับเป็นพระคงกู่เก่าครับพี่นะครับคราบเดิมๆนะแต่อาจจะมีรอยบิ่นครับพี่เนี่ย อาจจะมีรอยบิ่นรอยกระท้อนนะครับเก็บกันไม่ค่อยดีเอาสามร้อยพอนะครับแบ่งปันพุทธคุณครับพี่นะครับพระคงกรุเก่า สามร้อยบาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับ เอ่อองค์ต่อไปพี่นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับพี่พี่จ๋าปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับเนื้อตะกั่วหนุมานแบบแท่น เก่าเห็นไหมนะครับพระที่เขาเก็บเก็บนี่ดูดิเดิมๆพี่จานเดิมๆ สามร้อยบาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะนะครับเอาไปสามร้อยนะครับเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อหลวงพ่อดิ่งเหรอ แต่เหรียญนี้แหว่งหน่อยนะเนี่ย นะครับผมก็ไม่รู้ได้มาแบบนี้เลยพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อดิ่ง พ่อดิ่งบางวัวพี่ สองสี่แปดหนึ่ง นะครับสองสี่แปดหนึ่ง สามร้อยบาทนะครับพ่อดิ่ง นะครับพ่อดิ่งบางวัวนะสามร้อยนะครับเหรียญนี้เอ่อวัดไร่ขิงครับพี่นะครับเหรียญสวย นะครับเหรียญนี้สวยหน่อยพี่วัดไร่ขิงนี่เห็นเห็นเลยเนี่ย เห็นไหมเหรียญเห็นเห็นเลยพี่เหรียญนี้นะนี่สองสี่หกเจ็ดหรือหกอะไรนะ เห็นไหมเอาเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อท่านใดนะครับคล้ายๆหลวงเอ่อพระโป้อ่ะพี่นะครับนะพระโป้บางกระทิงอ่ะนะครับแต่ไม่น่าใช่นะมีรอยจานพ่อโหน่งป่ะพี่ นะครับเป็นพระเนื้อดินครับพี่นะมีร่องรอยในการจานด้านหลังแบบเนี้ย ใช่หลวงพ่อโหน่งไหมหรือหลวงพ่ออะไรนะครับพี่ๆท่านใดอ่าชื่นชอบเนื้อดินและมีความรู้นะ นะราคานี้ต้องจัดครับพี่สามร้อยบาท นะครับสมเด็จครับพี่นะครับอยู่ในเรียมนะพี่นะแกะกรอบขายกันแล้วมั้งเนี่ยนะครับพี่พี่จ๋าแกะกรอบขายกันแล้วมั้งเนี่ยนะครับแล้วสวยเดิมนะ นะครับสวยเดิมแบบธรรมชาติเลยพี่เห็นไหมนะครับค่าแป้งเดิมๆนะครับพี่พี่จ๋าต้องใช้คำนี้เลยพี่นะครับค่าแป้งเดิมๆนะครับด้านหลังก็จะแกะตังอิ้วหน่อยนะครับพี่พี่อ่าด้านหลังจะแกะตังอิ้วหน่อยนะครับเนื้อออกจะโซนเป็นก้อนก้อนก้อนนะครับพี่พี่อ่าเนื้อจะออกเป็นโซนก้อนก้อนก้อนครับพี่นะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะนะครับอยู่ในเลี่ยมมีขอบเทียนนะบอกผมแบบนี้นะอยู่ในเลี่ยมและมีขอบเทียนเอาไปสามร้อยบาทนะครับนะนะครับนะได้มาเดิมๆก็จัดให้นะครับไม่เคยขัดอยู่แล้วจัดให้ตลอดนะครับเหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะครับพี่พี่หลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมครับพี่นะครับรุ่นสุดท้ายนะครับผิวแดงๆผิวเดิมๆนะครับพี่พี่นี่ผิวแดงๆผิวเดิมๆนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่รุ่นสุดท้ายนะครับผิวแบบนี้สามร้อยนะครับอ่าผิวแบบนี้นะสามร้อยบาทนะครับเราก็เหรียญข้าวหลามตัดนะครับ อันนี้เป็นเอ่อเหรียญเอ่อเหรียญเอ่อเหรียญยะโมนะครับพี่พี่จ๋าเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับพี่แต่จะช้ำหน่อยเห็นไหมนะครับพระบ้านนี้ใช้ช้ำจริงๆนะพี่นะเหรียญเท้าสุรนารีนะครับพี่พี่เอาสามร้อยบาทนะครับเท้าสุรนารีนะเอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยแล้วพี่พี่ลองดูนะนี่ครับพี่นะครับโอ้โหพี่เอ้ยนะครับเราเจอแล้วพี่นะครับพิจิตรเกตคด นะครับเราเจอแล้วเราเจอแล้วพี่นะครับพิจิตรเกตคดนะครับนี่ได้มาเดิมๆเลยเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับพิจิตรเดี๋ยวพี่สายพิจิตรจ๋าเราไม่ควรพลาดนะครับพิจิตรเกตคดครับพี่นะครับดูเนื้อเดี๋ยวโอ้โหไงนะครับสุดยอด สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันครับพี่นะครับสามร้อยบาทเอ่อองค์นี้พี่นะครับเป็นพิมพ์รัศมีนะครับพี่จ๋าพิมพ์เดียวกันไหม นี่นะครับพิมพ์รัศมีอันนี้ไม่มีรัศมีเลย อันนี้เป็นพิมพ์ไม่มีรัศมีอ่ะเดี๋ยวขอเล่นให้พร้อมกันเลยนะครับดูเนี่ยดูเขาเก็บไว้ในเป็นชุดเลยพี่อันนี้ไม่มีรัศมีนะนะปูสุกปากคลองมะขามเท่าเราเน้นเนื้อดูง่ายก็พี่หลังลายผ้าเดิมนะครับเน้นเนื้อดูง่ายแร้หลังลายผ้าเดิม สามร้อยบาทนะครับนะโอ้โหพี่เมียไม่มีราคาอื่นนะครับผมบอกแล้วให้คือให้นะครับแบ่งราคาเดียวไปเลยพี่นะครับไม่สับสนดินะครับองค์นี้เป็นพิมพ์มีรัศมีนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับเป็นพิมพ์มีรัศมีหลังลายผ้ารอยจานเดิมนะครับพี่พี่อ่ารอยจานเดิมนะเอาสามร้อยบาทนะครับไม่มีรัศมีก็สามร้อยเหมือนกันนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นะจัดว่าคือด้วยความเก่าแล้วกันนะครับด้วยความเก่านะข้ามน้ำว่านนะครับพี่พี่ฮะด้วยความเก่านะข้ามน้ำว่านนะครับพี่ดูด้านหลังนะนะครับนี่ดูเนี่ยดูคราบดูธรรมชาติเนี่ยนะพี่ดูด้านหลังได้เลยพี่นะครับดูคราบและดูธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็หลวงพ่อพวงครับพี่นะครับพ่อพวงองค์นี้สวยจริงพี่นะครับพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับสายเหนียวแห่งเมืองนครสวรรค์ครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนเนี่ยดูความเก่าเนี่ยไหมเนี่ยนะครับเก่าจริงนะครับพื้นผิวเดิมนะครับเก่าจริงและพื้นผิวเดิมครับพี่สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับวัดหนองกระโดนนะครับสองสี่เจ็ดศูนย์ครับพี่นะครับเหรียญสี่เหลี่ยมอ่ะแบ่งปันครับพี่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของโอ้โหเยอะนะครับเป็นแหวกม่านนะครับหลวงพ่อกลวยครับพี่นะครับผมว่าแล้วต้องได้หลวงพ่อกลวยมาบ้างแหละนี่พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อได้เลยพี่นะครับหลวงพ่อกลวยนี่เป็นเนื้ออะไรเป็นเนื้อชินตะกั่วไหม มีรอยจานด้วยนะนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้านะครับมีรอยจานนี่อ่ะพี่พระแปลกระแหวกแนวนะครับต้องไว้ใจกับพี่ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้าเราได้มาเดิมๆเห็นไหมพี่ในชุดรอบเช้าเราได้มาเดิมๆครับพี่นะครับสำหรับแหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะพี่ครับเป็นเนื้อชินนะครับหลังรอยจานมือเนี่ยเอาไปสามร้อยนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเป็นราคาแบ่งปันนะครับแล้วก็พระสมเด็จกับพี่นะครับองค์นี้มีร่องรอยการลงรักพี่ดูรักแล้วกันนะครับรักความแห้งและความเก่านะครับเป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับมวลสารแน่นๆเนื้อเนื้อและเน้นๆนะครับพระบางไม่หนารักเก่ารักแห้งนะครับด้านหลังครับพี่นะครับรอยปูไต่รอยหนอนด้นพี่เห็นไหมนี่คือคราบธรรมชาตินะครับนี่คือคราบธรรมชาติเลยพี่นะครับพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นี่นี่นี่องค์นี้เลยพี่ต่อเนื่องกันไปนะครับสำหรับหลวงพ่อโสธรครับพี่สองสี่หกศูนย์นะครับหลวงพ่อโสธรครับพี่นะครับสองสี่หกศูนย์นะครับหลังยันเดิมๆนะครับเห็นไหมนี่หลังยันเดิมๆครับพี่นะครับสองสี่หกศูนย์นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับยังไม่จบครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเทวรูปนะครับพี่พี่เทวรูปเก่านะเดี๋ยวผมให้พี่ๆลองรับชมเทวรูปองค์นี้ดูนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองออกประมาณสองสี่แปดแน่นอนพี่นับสองสี่กว่าๆแน่นอนนะครับเหลืองอมเขียวคราบเดิมนะครับเหลืองอมเขียวครับพี่นะครับใช้คำว่าคราบเดิมนะครับก้นอุดดินไทย นี่เป็นไงพี่นะครับก้นอุดดินไทยครับพี่นะครับเทวรูปนะ เนี่ยครับไม่ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่ดูเดี๋ยวไม่มีอีกแล้วพี่เอาสามร้อยเอานะครับผมบอกแล้วรวยเลยนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับอยู่ในเลี่ยมเขาเรียกอะไรเลี่ยมวินเทจเดิม นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะอยู่ในเลี่ยมวินเทจเดิมครับพี่นะครับวินเทจแบบนี้ผมอยากจะบอกกับพี่ๆสมาชิกเลยว่านานๆเราจะเจอนะครับพี่ๆจ๋านานๆเราจะเจอนะพี่นันนะครับสำหรับวินเทจแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะสอบถามผมเข้ามาได้ครับพี่นะครับใครไวใครได้นะพี่น้ำมีองค์เดียวเท่านั้นนะครับเออมีองค์เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับวินเทจแบบนี้นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับได้สวยแน่นอนพี่นะครับได้สวยได้เดิมได้ได้ธรรมชาตินะครับเอาสามร้อยบาทนะครับพ่อไปวัดกำแพงนะครับนี่พี่นะครับองค์นี้เป็นพระเม็ดขนุนนะครับโอ้โหเม็ดนี้เขาเรียกว่าเม็ดดั้งเดิมนะครับเม็ดดั้งเดิมแบบธรรมชาตินะครับพี่ดูแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าแดงน้ำหมากนะครับสวยพี่พระองค์นี้นะนะครับนะเฉิดฉายแน่นอนนะครับสำหรับแดงน้ำหมากโอ้โหพี่เอ้ยนะครับหน้าแขวนหน้าใช้หน้าอารัตนาพุทธคุณกับพี่นะครับด้านหลังนะครับรอยนิ้วมือแบบแผ่วบางนะครับด้านหลังนะรอยนิ้วมือแบบแผ่วบางครับพี่เอาไปสามร้อยนะครับรีรามเม็ดขนุนครับพี่กำแพงเพชรสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อธรรมจักรกับพี่นะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลนะครับเป็นเหรียญออกจะช้ำๆหน่อยนะครับผมชอบดอกจันตรงฝ่ามือท่านนะครับดอกจันเดิมนะครับพี่ๆดอกจันเดิมครับพี่นะครับด้านหลังครับพี่นะครับอาจจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะอักขระยันอาจจะเลือนลางหายไปนะครับเนื่องด้วยจากการแขวนการใช้นะครับสักสามร้อยบาทนี่พอจะได้ไหมพี่นะครับแบ่งปันกันสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับหลวงพ่อธรรมจักรองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับเป็นพระปิตาอาจจะเป็นนี่ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กเนื้อเหลืองท้ายย่านนะครับพิมพ์เล็กเนื้อเหลืองท้ายย่านเคยเจอไหมนะครับนี่เนื้อเหลืองครับพี่นะเห็นไหมนี่ความเก่านะครับบอกคำเดียวเลยพี่สองสี่กว่าอยู่แล้วนะครับจัดไปในราคาอีกสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็เอาองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นบ้านกลางนะครับนี่บ้านกลางครับพี่นะครับองค์นี้คล้ายๆพิมพ์แบบว่าอ่าทรงผลใหญ่ปะ นะบ้านกลางครับพี่นะครับโอ้โหพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่แล้วเนื้อสวยมากนะครับพี่พี่จ๋าบ้านกลางได้มาเดิมเลยนะครับองค์นี้ขอราคาแตกต่างนิดนึงนะครับนะในช่วงเช้านี้ดูร่องรอยแกบหลุดร่อนมันจะเป็นรอยเหมือนแบบว่าเหมือนจะมีอะไรหลุดๆไปเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยดูดูที่พื้นเนี่ยเห็นไหมเหมือนจะมีอะไรหลุดๆเป็นเหลี่ยมๆนั่นเขาเรียกว่าร่องรอยแกบที่หลุดล่อนออกจากเนื้อพระนะครับมันเป็นธรรมชาติครับพี่นะครับของนี่บ้านกลางดูตรงช่วงนี้เห็นไหมเนี่ยมันเขาเรียกว่าร่องรอยแกบที่หลุดล่อนนะครับเนื้อท่านจะเป็นชั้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 นเลยพี่นะครับเก่าจริงองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับขอความแตกต่างไว้องค์นึงอ่าขอความแตกต่างไว้องค์นึงครับพี่นะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลยพี่นะครับสวนสี่นะครับองค์นี้เป็นสวนสี่นะครับนะของสุพรรณบุรีครับพี่นะครับสวนสี่นะนะครับสุพรรณบุรีจ๋านะครับเนื้อสวยๆเนื้อเดิมๆแบบนี้พี่จะพลาดได้อย่างไรนะครับเนื้อสวยๆเนื้อเดิมๆแบบนี้พี่จะพลาดได้อย่างไรล่ะพี่นะครับสวนสี่สวนสี่เอาสามร้อยบาทนะครับเช้านี้มีประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ